ต้องผานที่ผ่านการแต่งองศานะครับถึงจะ ถึงจะม้วนได้ประมาณนี้นะครับดู เด็กเพลาสี่หุนนะครับเขาบอกว่ารองด้านล่าง รองด้านล่างเห็นไหมองศาเขาจะ เนี่ย มันจะโค้งเป็นวงพระจันทร์นะครับ เนี่ยอย่าสังเกตง่ายๆคือเราแต่งยังไงก็ได้ให้มัน ให้ขอบมันเสมอกันนะ ขอบตัวใบด้านล่างกับตัวใบผานด้านบนเสมอกัน เวลาเราดันมันจะจิก จิกดินขึ้นนะครับจิกดินขึ้นมาอย่างนี้ปืด มันก็เลยเป็นการม้วนดินเห็นไหม เนี่ยจะรูปรูปจะไม่มีสะดุดนะครับ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ อยู่ช่องโก๋ต๋องนะครับ วันนี้ให้ดูการดันของเจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ สำหรับผานที่ปรับแต่งใบดันมาแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าผานหน้าเขาจะเงาแวบเลย แต่เสียดายงานนี้ไม่มีลากยาวนะครับ ถ้าลากยาวเราจะเห็นได้เลยว่า ใบผานมันม้วนดินวีมากนะครับ เขาบอกว่าถ้าสังเกต คันไหนที่มันม้วนดิน ดีๆคือต้องดูใบผานนะถ้าใบผานมันเงา ใบผานเงามันจะ ผ่านการ modify มาแล้วนะครับ วิธี modify น่าจะไอ้รองตัวกาดด้านล่างนะครับตัวใบมีดด้านล่างนะครับ ให้มันโค้งรับกับใบผานนะครับ ตอนนี้พอเราดันเห็นไหม มันจะม้วนขึ้นมาเลย จะสังเกตดูตรงใบด้านหน้านะครับตอนเราวางลงดินนะ แบบนี้ไม่ม้วนแน่นอนเพราะว่ามัน ติดต่อสั่ง รองเหล็กแบนนะครับเขาบอกว่ารองเหล็กแบนน่าจะกี่มิลนะไม่แน่ใจต้อง ต้องทาบเอานะ รองด้านในอ่ะ ให้องศามันเชิด เชิดด้านบนขึ้นนะครับ ให้มันโค้งตามตัวใบผานนะครับ ต้องงานที่ ด้านล่างหน่อย ต้องดันล่างยาวหน่อยครับถึงจะเห็นผล เนี่ยประมาณเนี้ย เอาม้วนให้ดูอีกม้วน อ่ะเดี๋ยวมาดู ม้วนตรงนี้นะ เห็นไหม โอ้ย เนี่ยถ้าเจอ แบบดินที่ไม่มีไอ้ตอซังเยอะนะ เห็นไหม อัตราการม้วนดินเขาดีมากนะครับ คนเล่นเขาจะรู้กันนะครับ เนี่ยดูอะ ให้ดูอีกรอบนะจะจะ ถ้าไม่ได้แต่งใบมีดนะมันจะมันไม่ม้วนแบบนี้นะครับถ้าคนใช้ห้าศูนย์อยู่จะรู้ ต้องผ่านที่ผ่านการแต่งองศานะครับถึงจะ ถึงจะม้วนได้ประมาณนี้นะครับดู ม้วนดินดีเนี่ย ไหนทำตรงไหนนะ ทำตรงไหนมันถึงม้วน
รองเหล็ก
รองด้านบน รองเฉพาะด้านบนอ่ะรองทั้งหมดอ่ะ
ด้านล่างด้านล่าง
รองด้านล่างอ๋อรองด้านล่างให้มันเชิดมาอย่างนี้
อันนี้รอง
รองสี่หุน เป็นเหล็กแบนป่ะ
กลม
เหล็กกลม
เรา
เหล็กเพลาสี่หุนนะครับเขาบอกว่ารองด้านล่าง รองด้านล่างเห็นไหมองศาเขาจะ เนี่ย มันจะโค้งเป็นวงพระจันทร์นะครับ เนี่ยอย่าสังเกตง่ายๆคือเราแต่งยังไงก็ได้ให้มัน ให้ขอบมันเสมอกันนะ ขอบตัวใบด้านล่างกับตัวใบผานด้านบนเสมอกัน เวลาเราดันมันจะจิก จิกดินขึ้นนะจิกดินขึ้นมาอย่างนี้ปึ๊บ มันก็เลยเป็นการม้วนดินเห็นไหม เนี่ยจะรูปรูปจะไม่มีสะดุดนะครับ รูปจะไม่สะดุดนะครับเห็นไหม เขาบอกรองเหล็กเส้น เหล็กเพลานะครับ รองเหล็กเพลาด้านล่างนะครับด้านล่างถอดตัวนี้มาก่อน ค่อยรอง สี่หุน ยาวไปนู่นเลยบ่ รองยาวตะเลิดเลยเชื่อมบ่
แค่แค่
เต็มเต็มเอา
อันนี้อันนี้อันนี้ตัดตัดบนนิดหนึ่ง ตัด
เอาตัดปีกบน
ตัดปีก
ตัดบนด้วย
ประมาณ
ตอนแรกมันจะโผล่บ่
สามมิล
ตัดบนประมาณสามมิล แล้วก็รองเหล็กเพลาสี่หุน รองยาวตะเลิดนะครับแต้มแต้มเอาให้มันองศามันจิกดินได้นะครับ ก็ ใครที่ใช้ แอล ห้าสิบ อยู่นะเอาไปลองปรับ แต่งดูได้นะครับ ผานเงาเลยอะ หลักๆคือไอ้ตรง เขี้ยวมันจะจะไม่สะดุดนะครับจะลูบดูมันไม่สะดุดเลยอะนะ ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็เอาไปลองปรับใช้กันได้นะครับ สำหรับการโม ใบดันหน้านะของ แอล ห้าสิบ นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ เห็นไหมโอ้โห ถ้ายิ่งยิ่งดินแน่นนะมันจะยิ่งม้วน อัตราการม้วนดีอ่ะเขาบอกว่า ถ้าม้วนอ่ะมันจะจะดันเบากว่า เบากว่าผานเดิมๆนะ มันจะโอบดินได้เยอะนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ